รักที่ดีนะ ต้องมีสติ ต้องรู้จักเลือก ต้องใช้จิตวิทยาในการเลือก คุณถึงจะเจอรักที่ดี เจอคนที่ใช่ เจอคู่แท้ของคุณนะคะ คนที่เคยเจ็บปวดเนี่ย อาจต้องใช้เวลาในการเรียนรู้ที่จะรักให้ดีมากขึ้น เวลาที่เราอกหักนะ หลายคนก็กระโดดเข้าไปในเว็บเดทหาคู่ เพื่อที่จะหาใครก็ได้มาคุยก่อน ไม่อยากอยู่คนเดียวมันรู้สึกเหงา คือโค้ชจะบอกเลยนะว่า กฎของรักที่ดีอย่าเร่งรีบ คุณต้องเคลียร์ตัวเองก่อน ตกตะกอนกับตัวเองก่อนว่า เอ๊ะ การที่เราจบกับความรักครั้งนี้ไปอะ เราได้บทเรียนอะไร เรามีอะไรที่ต้องปรับปรุง คนแบบไหนที่เราอยากได้ในชีวิต ซึ่งเราจะไม่เลือกผิดซ้ำอีกเดิมนะคะ เราต้องตกตะกอนกับตัวเองก่อน อย่ารีบ แล้วก็อย่ากดดันตัวเองในสเต็ปถัดมา บางคนกดดันตัวเองว่า เฮ้ย ฉันอายุไม่ใช่น้อยแล้วนะ 40 บวกแล้วนะ 50 บวกแล้วนะ ดังนั้นฉันต้องรีบหาแฟนก่อนนะคะ อย่ากดดัน อย่าเอาอายุเป็นเกณฑ์ ซึ่งมันมีคนที่เหมาะแล้วชอบเราอยู่แล้วอะ คือเราอะคือสเปคในฝันของคนคนหนึ่งที่กำลังตามหาคุณอยู่ ดังนั้นคุณไม่ต้องกดดันตัวเอง แต่จงพัฒนาตัวเองให้เป็นของขวัญ เวลาที่คุณเจอกับคนคนนั้นแล้วอะ เราจะเป็นสิ่งที่เป็นของขวัญให้กับกันและกัน ดังนั้นอย่ากดดันตัวเองโอเคไหม
สำหรับคนที่ไม่ได้เรียนภาษาไม่ได้ภาษาหรือเคยเรียนมาแล้วก็ลืมแล้วไม่รู้เรื่องเลย แล้วก็อายที่จะพูดไม่กล้าที่จะพูดพูดไม่ค่อยได้ คอร์สนี้จะเน้นในเรื่องของการพูดคุยในเรื่องของการสื่อสาร เพราะว่าเราเอามาใช้ได้จริง ไม่ได้ใช้ทำข้อสอบในห้องเรียนนะคะ ดังนั้นจะเน้นในเรื่องของคำพูดมากกว่า ซึ่งคุณสามารถที่จะเรียนได้เลยณวันนี้ แล้วก็มา test กับโค้ชชะเอมเพื่อที่จะแนะนำคุณว่าควรจะพูดแบบนี้ออกเสียงแบบนี้ ซึ่งมันจะทำให้คุณน่ะมีพัฒนาการในการเรียนภาษาได้ง่ายขึ้น โอเคไหม ใครสนใจเรียนติดต่อได้ที่แอดชะเอมค่ะ